เสากระโดงเรือสำเภาอันนี้นะครับได้ถูกน้ำพัดมาอยู่หน้าชุมชนนะ นี่ครับโอ้โหยาวมากเลย โอ้เสานี้ยาวจริงครับ เป็นเสากระโดงเรือสำเภานะ ครับตอนนี้ก็มาถึงวัดทองบ่อแล้วนะ ด้านหลังผมครับก็เป็นเจดีย์นะ นี่ครับเจดีย์เก่าเลยนะครับ ภายในวัดเนี่ย เห็นสิ่งปลูกสร้างชัดๆก็คือมีเจดีย์นะที่ชัดเจนเลยแล้วก็มีอุโบสถนั้นก็คือหลังใหม่ บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าเงียบสงบนะไม่ค่อยมีใครเดินทางมาเท่าไหร่นะ ไม่เห็นเลยนะตอนนี้คือมาก็มีแต่พวกผมนี่แหละมา ถัดไปก็เป็นวัดโปรดสัตว์นะ ซึ่งจะดูคึกคักกว่านะวัดโปรดสัตว์ตรงนี้ก็ จะเงียบๆเลยนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เผื่อท่านที่สนใจจะเดินทางมาเที่ยวชมนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปท่องเที่ยววัดทองบ่อตั้งอยู่ที่บ้านกระโดงตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านกระโดงเป็นชุมชนมอญที่อพยพเข้ามาแต่ไม่ทราบว่าเข้ามาเมื่อใด ตามประวัติศาสตร์มีเรื่องราวการอพยพของชาวมอญในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชา โดยมีพระมหาเถรคันช่องพระยาเกียรติและพระยารามที่เป็นชาวมอญเข้ามาในสมัยนั้นเพราะได้นำความเรื่องพระเจ้าหงสาวดีคิดจะปลงพระชนพระนเรศวรมาแจ้งต่อทางการ จึงต้องอพยพมายังแผ่นดินที่กรุงศรีอยุธยานับแต่บัดนั้น และยังมีเหตุการณ์อพยพครัวมอญอีกหลายๆสมัยต่อมา คำบอกเล่าของคนในพื้นที่กล่าวว่าชุมชนมอญที่บ้านกระโดงอพยพมาช่วงหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายมาตั้งหมู่บ้านชาวมอญเรียกเป็นภาษามอญว่า กวานปราสาท จะเรียกชื่อวัดว่าเพียปราสาทต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดทองบ่อภายหลัง สำหรับชื่อหมู่บ้านภายหลังเรียกว่าบ้านกระโดงเพราะแถบนี้เป็นเขตด่านขนอนในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือด่านเก็บภาษีมีเรือสำเภาล่องผ่านจำนวนมากในสมัยนั้น ต่อมาพบเสากระโดงเรือสำเภาถูกน้ำพัดมาหน้าชุมชนจึงได้เรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านกระโดงส่วนเสากระโดงเรือสำเภาดังกล่าวถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดทองบ่อแห่งนี้ วัดแห่งนี้มีโบราณสถานสำคัญก็คือเจดีย์บนฐานสี่เหลี่ยมสูงมีลานประทักษิณรอบนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเก็บรักษาเครื่องใช้โบราณและโบราณวัตถุในท้องถิ่นแต่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นที่มีบรรยากาศร่มรื่นติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยครับ
จุดแรกครับที่เข้ามาในวัดนะเรามาจอดรถอยู่บริเวณตรงนี้ครับอยู่บริเวณที่เป็น ศาลาเสากระโดงเรือสำเภาโบราณ ที่ได้กล่าวถึงเรื่องราวในอดีตไว้ครับว่า เสากระโดงเรือสำเภาอันนี้นะครับได้ถูกน้ำ พัดมาอยู่หน้าชุมชนนะ นี่ครับโอ้โหยาวมากเลย ผมเคยไปสอบถาม เกี่ยวกับเรือต่างๆนะที่มาบริเวณนี้ก็มีเยอะนะครับตามเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าแถบนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นด่านขนอนด้วย ด่านขนอนก็คือด่านเก็บภาษีอากรในสมัยอยุธยานะครับอยู่บริเวณตรงนี้ ได้กล่าวไว้ก็คืออยู่ที่วัดโปรดสัตว์นะ ถัดไป โอ้เสานี้ยาวจริงครับ เป็นเสา กระโดงเรือสำเภานะ พอเข้ามาภายในวัดครับเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของมอญชัดเจนเลยก็คือหงส์นะ เห็นไหมครับมีเสาหงส์ด้านบนนะเยอะเลย รวมถึงมีการปั้นหงส์เนี่ยอยู่ด้านล่างก็มีนะครับตรงนี้ เป็นชุมชนชาวมอญโบราณมาก่อนครับ
เกวียนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเก่าแค่ไหนอะ
เกวียนอ่ะอะไรอ่ะเกวียนล้อหมุนอ่ะสมัยก่อนล้อเกวียนนะครับ
ล้อ ล้อเกวียน อืม โอ้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ใหญ่
ดูดิดูเทียบกับตัวยิ้มเลยโอ้โหดูเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่มาก ล้อเกวียนนะครับ นายฮ้อยท่านมีมาถึงนี่เลยหรือเปล่าไม่รู้
เป็นน้าอะไรสักอย่าง มาทุกปี
คือจริงๆแล้วในวัดนี้จะมีพิพิธภัณฑ์ชุมชนอยู่นะครับแต่ปิดปรับปรุงอยู่นะเลยไม่ได้เข้าไปชมนะครับ ศาลาพิพิธภัณฑ์นะ ตรงหน้าบัน ระบุปีสร้างครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครับ เดือนเจ็ดแรมหนึ่งค่ำ นี่ครับคือพิพิธภัณฑ์นะ มีของใช้ต่างๆแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่นะ
ใช่มันเป็นบางปะอินฝั่ง
ฝั่ง
นู้นฝั่งไอ้พี่บางอะไรบางปะแตงอะไรตลาดเกียบอะไรอะไรบ้านเกียบอะไร
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการนำชม วัดทองบ่อแห่งนี้นะ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมขอแนะนำสำหรับท่านที่สนใจในการเดินทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ก็จะได้เห็นหลักฐานและก็เรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจตามที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับ บนช่อง YouTube FaithThaiStory ครับ แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ที่เพจภารกิจเที่ยววัดครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ